ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เอ็กเลมโคเนอร์ และคอร์ตออฟไซด์รายงานว่า บาร์เซโลนามีความสนใจในตัวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกตัวเก่งวัย สามสิบสอง ปีของลิเวอร์พูลอย่างจริงจัง และเมื่อสโมสรลิเวอร์พูลและซาลาห์ยังไม่สามารถตกลงในเรื่องสัญญาฉบับใหม่กันได้ บาร์ซ่าเองก็เชื่อมั่นมากขึ้นว่าพวกเขาเองก็มีโอกาสที่จะคว้าตัวกองหน้าชาวอียิปต์ไปร่วมทีมเช่นกันการไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับลิเวอร์พูลได้ทำให้ซาลาห์ตกเป็นเป้าหมายของสโมสรใหญ่อื่นๆเพิ่มมากขึ้น และไม่ได้มีแค่ในยุโรปแต่ยังรวมไปถึงสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียที่จะเข้ามาร่วมแข่งขันเพื่อล่าลายเซ็นของเขาไปเช่นกัน อย่างไรก็ตามแม้ว่าบาร์เซโลนาจะยินดีเสนอสัญญา สาม ปีให้กับซาลาห์แต่พวกเขาก็ยังไม่เต็มใจที่จะจ่ายค่าเหนื่อยที่สูงเท่ากับที่เขาได้รับกับลิเวอร์พูลอัลอิติฮัดและอัลฮิลาลเป็นสองทีมที่แสดงความสนใจและพร้อมที่จะทุ่มเม็ดเงินมหาศาลในเรื่องค่าเหนื่อยให้กับซาลาห์และดูเหมือนว่าทางอัลฮิลาลนั้นมีความต้องการในตัวของซาลาห์อย่างมากเพื่อที่จะเอาไปแทนที่เนย์มาร์กองหน้ากระดูกยุงที่พวกเขาเตรียมปล่อยออกไปในซัมเมอร์หน้านี้แหล่งข่าวเผยว่าสโมสรจากซาอุดิอาระเบียพร้อมที่จะเสนอเงิน สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโรต่อปีให้กับซาลาห์พิจารณาในเดือนมกราคมนี้อีกด้วยก็ถ้าวัดกันในเรื่องค่าเหนื่อยแน่นอนว่าไม่มีทีมไหนสู้ทีมจากซาอุได้แน่ๆ แต่ดูเหมือนว่าซาลาห์จะยังคงอยากที่จะเล่นในยุโรปต่อไป เขาอยากที่จะเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากจริงๆแดงเดือดผีปะทะหงจ้องคว้าโรบินสัน ฟุตบอลอินไซเดอร์เว็บลูกหนังปูดข่าวอันโตนีโรบินสันแบ็กซ้ายของฟูแล่มกำลังได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นส่วนสำคัญพาเจ้าสัวน้อยรั้งอันดับ เจ็ด บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเวลานี้ โดยเก็บชัยชนะ ห้า นัดจาก สิบเอ็ด นัดแรก เขาลงสนามทุกนาทีในเกมลีกและฟอร์มการเล่นที่แสนสม่ำเสมอทำให้ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำปีศาจแดงและหงแดงต่างตกเป็นข่าวว่าจับตาสถานการณ์ของโรบินสันที่จะไปเป็นออปชั่นใหม่ในตำแหน่งแบ็กซ้าย เนื่องจากลุคชอและแอนดรูโรเบิร์ตสันมีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตและฟอร์มการเล่น กระนั้นความสนใจของทั้งสองทีมยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นและคาดว่าจะยังคงตามติดฟอร์มการเล่นแข้งทีมชาติสหรัฐต่อไปก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะยื่นข้อเสนอหรือไม่เจมส์เพียสจากเดียติกเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วควีวินเคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูเบอร์สองของทีมลิเวอร์พูลจะย้ายออกจากทีมหลังฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงไป ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามีการตัดสินใจที่เด็ดขาดแล้วจากเคลเลเฮอร์ เขาไม่ต้องการที่จะรอคอยโอกาสในการทดแทนตำแหน่งของอลิสซอนเบเกอร์อีกต่อไป และตั้งใจลงเล่นเป็นตัวจริง เขาต้องการออกจากสโมสรลิเวอร์พูลมาแล้วในช่วงสองซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ท้ายที่สุดก็ไม่สำเร็จ และซัมเมอร์หน้านี้เคลเลเฮอร์จะมีอายุครบ ยี่สิบหก ปีและเหลือสัญญาเพียงปีเดียว และสโมสรลิเวอร์พูลคงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยอมปล่อยเขาไป แบบในราคาที่แสนถูกอย่างมากการวางแผนสืบทอดตำแหน่งทำให้ลิเวอร์พูลต้องเซ็นสัญญากับจอร์จี้ มามาดัสวิลลี่นายทวารจากบาเลนเซีย พวกเขารู้สึกว่ามันถูกประเมินมูลค่าต่ำเกินไปถึง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ และถือเป็นการลงทุนระยะยาวที่ชาญฉลาดอีกด้วย หึงสามยักษ์ใหญ่จ้องตะครุบคุณชายปีหน้ารายงานข่าวจากยูโรสปอร์ต อี เอส เปิดเผยว่าชาบี้ อลอนโซกุนซือห้างยาไบเออร์เลเวอร์เซนมีแผนอำลาสโมสรในปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อออกตามหาความท้าทายใหม่ โดยมี สาม ทีมยักษ์ใหญ่ยุโรปอย่างเรอัลมาดริด ไบเยิร์นมิวนิก และแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในข่ายเป็นจุดหมายปลายทางของโค้ชชาวสเปนผู้นี้ อลอนโซสร้างความฮือฮาเมื่อฤดูกาลที่แล้วกับการนำทีมห้างยาสร้างสถิติไร้พ่ายยาวนานที่สุดและคว้าดับเบิลแชมป์ในประเทศนั่นเองที่ทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายจากหลายสโมสรในยุโรปโดยเฉพาะหงแดงลิเวอร์พูลที่อยากได้ตัวมาแทนที่เจเกนคล็อปก่อนที่เจ้าตัวตัดสินใจอยู่สานต่อความสำเร็จของเขาในถิ่นไบอารีนาต่อไป อย่างไรก็ตามรายงานข่าวล่าสุดได้ออกมาเปิดเผยว่าอลอนโซมีแผนจะย้ายทีมในปี สองพันยี่สิบห้า โดยมีโอกาสย้ายไปคุม สาม ทีมยักษ์ใหญ่ยุโรปที่สถานการณ์สโมสรไม่ค่อยมั่นคงนักอยู่ในขณะนี้เรอัลมาดริดคือสโมสรที่ถูกคาดการณ์ว่ามีโอกาสมากที่สุดที่อลอนโซจะย้ายไปร่วมงานด้วยหลังเชื่อว่าน่าจะถึงเวลาแล้วที่คาร์โลอันเชลติต้องวางมือและอลอนโซก็มีสายสัมพันธ์อันดีเนื่องจากเคยค้าแข้งที่นี่ขณะที่ไบเยิร์นมิวนิกมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวผู้จัดการทีมเพราะแม้แวงซองกอมปานีจะพาทีมสร้างผลงานภาพรวมได้ดีแต่ความปราชัยต่อแอสตันวิลล่าและบาร์เซโลนาในแชมเปี้ยนลีกทำให้มีการตั้งคำถามว่าเขาดีพอที่จะทำทีมในระยะยาวหรือไม่ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้เนื่องจากอนาคตของเป๊ป กวาร์ดิโอลายังไม่ชัดเจนว่าจะอำลาสโมสรหลังจากสัญญาหมดลงซัมเมอร์นี้หรือไม่ แฉเป่าคูดนัตตี้ผียาระหว่างตัดสินคาราบาวคัพเกมไก่และเรือ มีรายงานว่าเดวิดคูดเป่าสายแป้งพยายามจัดงานปาร์ตี้ผียาในระหว่างลงทำหน้าที่ตัดสินเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้พ่ายแพ้ให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ในศึกคาราบาวครับเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ผู้ตัดสินที่จอมเช้าวัย สี่สิบสอง ปีถูกกล่าวหาว่าส่งข้อความในระหว่างพักครึ่งเวลาเพื่อวางแผนตั้งตี้สูตรแป้งกันในห้องพักโรงแรมทราเวลลอตภายหลังจบการแข่งขันตามรายงานของเดอะซันระบุว่าคูดได้จองห้องพักในโรงแรมตอน สิบเก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีและส่งใบแจ้งการจองให้เพื่อนในปาร์ตี้ทราบตอน ยี่สิบนาฬิกาสี่นาทีซึ่งเป็นช่วงก่อนเริ่มเกมเพียง สิบเอ็ด นาที ข้อกล่าวหาสุดช็อกล่าสุดนี้อ้างว่าคูดส่งข้อความหาเพื่อนว่าหวังว่านายจะเตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้วนะในระหว่างช่วงพักครึ่งเกมที่แมนซิตี้แพ้ให้กับสเปอร์ไป สองต่อหนึ่ง คูดถูก พี จี เอ็ม โอ แอล สั่งพักงานแล้วหลังจากมีวิดีโอออกมาวิจารณ์เจอร์เก้นคล็อปก่อนที่ต่อมาจะมีคลิปออกมาเผยแพร่โดยอ้างว่าเป็นเปาฉาวรายนี้กำลังสูดผงสีขาวคล้ายแป้งระหว่างเดินทางไปทำหน้าที่ในการแข่งขันยูโร สองพันยี่สิบสี่แหล่งข่าวเปิดเผยกับเดอะซันว่าในวันแข่งขันเขาส่งข้อความหาผมซ้ำแล้วซ้ำเล่าและต้องการจัดปาร์ตี้ผียาหลังจากที่เขาทำหน้าที่เกมสเปอร์จบซึ่งเขาเป็นผู้ตัดสินที่สี่เขาเพิ่งจองห้องที่ทาเวลอตก่อนเกมเริ่มจากนั้นก็ส่งใบจองมาก่อนที่เกมจะเริ่มแค่สิบเอ็ดนาทีเท่านั้นมันบ้าเอามากๆเขาส่งข้อความมาหาผมทั้งก่อนและหลังเกมเพียงไม่นานนักแล้วเขาก็ส่งข้อความหาผมตอนช่วงพักครึ่งด้วยซึ่งผมคิดว่ามันจริงหรือวะเนี่ย เขาควรโฟกัสไปที่การทำหน้าที่ในเกมไม่ใช่มาเตรียมจัดปาร์ตี้ผียา แหล่งข่าวยังเผยว่าท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ cancel นัดดังกล่าวกับทางคูดและผู้ตัดสินคนดังกล่าวโมโหจนถึงขั้นเรียกร้องเงิน เจ็ดสิบสามจุดเก้าเก้า ปอนด์เพื่อเป็นค่าจองห้องในครั้งนั้น ยิ่งคิดยิ่งเจ็บใจห้าการตัดสินเดวิดคูดส่งผลกับลิเวอร์พูล คูดเป็นผู้ตัดสินของพรีเมียร์ลีกโตเป็นข่าวในทางลบหลังมีคลิปแพร่ออกมาในสื่อโซเชียลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งเขาด่าทอคล็อปอดีตกุนซือทีมลิเวอร์พูลด้วยคำหยาบและพาดพิงไปถึงสโมสรด้วยนั่นทำให้คณะกรรมการผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพหรือ พี จี เอ็ม โอ แอล สั่งพักงานเขาชั่วคราวทันทีเพื่อการสอบสวนล่าสุดเมื่อ สิบสอง พฤศจิกายนมีรายงานจากสื่ออังกฤษระบุว่าสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าถอดชื่อคูดออกจากการทำหน้าที่ในเกมเนชั่นลีกสัปดาห์นี้แล้วหลังเจ้าตัวซึ่งเคยทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ก่อเหตุฉาวโฉ่ สำหรับวิบากกรรมที่คูดสร้างขึ้นมาได้ส่งผลกระทบกับเขาไปเรียบร้อยแล้วแต่ที่น่าสนใจก็คือการทำหน้าที่ของท่านเป่ารายนี้ไม่ว่าจะในหรือนอกสนามได้ส่งผลเสียหายกับเดอะเรดมากแค่ไหนโดยเฉพาะห้าเกมสำคัญที่มีผลอย่างมากกับทีมนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสี่ หนึ่ง ดิวอกโอริกี้ไม่ได้ฟาวเฉยเลยปี สองพันสิบเก้า ฤดูกาลนั้นลิเวอร์พูลพังงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งเป็นสมัยแรกในรอบสามทศวรรษโดยคูดได้รับบทบาททำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในห้อง วี เอ อาร์ แมตช์ที่หงส์แดงออกไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ด เกมนั้นมาคัสแรชฟอร์ดเป็นคนยิงประตูขึ้นนำให้กับแมนยูไนเต็ดแต่มีประเด็นที่น่าสนใจก่อนหน้านั้นก็คือดิวอกโอริกี้ได้วิกเตอร์ลินเดเลิฟเตะจากด้านหลังจนลงไปนอนกลิ้งแต่กรรมการในสนามปล่อยให้เล่นต่อและนั่นไปสู่ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ของเจ้าบ้าน สอง โรเบิร์ตสันประท้วงจนหัวร้อนปี สองพันยี่สิบ มีจังหวะหนึ่งที่แอนดรูโรเบิร์ตสันรู้สึกว่าเขาควรได้จุดโทษอย่างชัดเจนหลังโดนทำฟาวล์ในเขตโทษแต่คูดปฏิเสธนั่นทำให้เจ้าตัวหัวร้อนมากๆและรอจนกระทั่งจบเกมจึงรีบเดินปรีเข้าไปขอเคลียร์กับท่านเปาจอมฉาวทันทีตอนนั้นร็อบโบใช้คำพูดหยาบคายแบบเต็มสูบเนื่องจากไม่พอใจการทำหน้าที่ของคูดเพราะทำเป็นมองไม่เห็นจังหวะที่เขาโดนทำฟาวล์และยังไม่ยอมให้มีการเช็ค วี เอ อาร์ ด้วย สาม ลืมเช็คจังหวะฟาวล์โหดของพิกฟอร์ดใส่ฟานไดค์ปี สองพันยี่สิบ ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในเหตุการณ์สุดอื้อฉาวที่เดวิดคูดได้สร้างเอาไว้กับลิเวอร์พูลเพราะมันส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงให้กับสโมสรในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แมตช์นั้นจังหวะที่เป็นประเด็นให้พูดถึงอย่างมากก็คือตอนที่จอร์แดนพิกฟอร์ดพุ่งเสียบอย่างน่าเกลียดใส่เฟอร์กิลฟานไดค์จนได้รับบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าและทำให้เขาพลาดลงสนามในฤดูกาลนั้น ตอนนั้นหลายคนที่เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวคิดไปในทิศทางเดียวกันว่าพิกฟอร์ดต้องโดนไล่ออกแน่ๆแต่กลายเป็นว่าคูดเช็คแค่จังหวะล้ำหน้าของฟานไดค์เท่านั้นโดยที่ไม่ได้สนใจจังหวะเล่นรุนแรงของนายทวารทีมชาติอังกฤษหลังเกมดังกล่าวไมเคิลโอลิเวอร์ผู้ตัดสินในแมตช์นั้นยอมรับว่าตนน่าจะให้ใบแดงพิกฟอร์ดนอกจากนี้ในเกมดังกล่าวจอร์แดนเฮนเดอร์สันยังโดนปฏิเสธประตูชัยเนื่องจาก วี เอ อาร์ ระบุว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าแต่รูปภาพที่แสดงออกมาไม่มีความชัดเจนด้วยเหตุนี้แมตช์ดังกล่าวจบลง สองต่อสอง สี่ แฮนด์บอลชัดๆเกมกับอาร์เซนอลปี สองพันยี่สิบสาม หลายคนที่ได้ดูแมตช์ดังกล่าวมองเห็นอย่างชัดเจนว่ามาร์ตินโอเดกาทำแฮนด์บอลในเกมที่แอนฟิลด์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและเป็นคูดคนเดิมที่มองไม่เห็นและไม่สนใจที่จะเป่าฟาวล์ภาพจากหน้าจอทีวีแสดงให้เห็นว่าจอมทัพกัปตันทีมอาร์เซนอลเอื้อมมือออกไปเพื่อสกัดลูกบอลแต่ทั้งคริสคาวานะผู้ตัดสินและคูดกรรมการ วี เอ อาร์ ไม่ให้ลูกทีมของคล็อปได้จุดโทษ ห้า ซาลาห์โดนลากล้มกลิ้งแต่ไม่ได้ฟาวล์ปี สองพันยี่สิบสี่ เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นก็คือแมตช์พบแอสตันวิลล่าซึ่งเป็นหนึ่งในเกมที่หงแดงคว้าชัยชนะด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ แม้ว่าจะเกือบโดนทีเด็ดของคูดเล่นงานก็ตามจังหวะนั้นเกิดขึ้นตอนที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์หลุดเดี่ยวไปลุ้นทำประตูแต่โดนเลออนไบลี่ของสิงห์ผงาดกระชากจนล้มกลิ้งโดยคูดซึ่งเป็นกรรมการในสนามปล่อยให้เล่นต่อและดาร์วิน นูนเญซวิ่งเข้าไปเอาบอลก่อนจะเป็นคนยิงประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์อย่างไรก็ตามเรื่องนี้หลายคนรู้สึกไบลี่ควรจะโดนลงโทษย้อนหลังเพราะนั่นเป็นจังหวะที่ตั้งใจทำฟาวล์โมซาลาห์แต่คูดไม่สนใจเหมือนประมาณว่าได้ประตูแล้วทุกอย่างก็จบกันไป